สวัสดีครับเพื่อนๆมานี้ก็นี่เป็นแปลงของ คุณป้าพิสมัยนะครับก็ที่อยู่ อำเภอ ท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับดูนะครับ ดูแปลงนี้อยู่ริมทางนะฮะ อันนี้โดนน่าจะโดนแสงแดดดีมากนะครับดู ดกดกมากนะครับ เพียบเลยนะครับ มีถั่วฝักยาวแจมด้วยนะครับแปลงเก่า นะฮะ โอ้ดกจริงๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับแปลงเงินแสน <laughs> สุดๆ เยี่ยมมากเลยนะครับ ดีใจนะครับผมที่ได้มาเห็น แบบนี้นะครับ
ลงหนูก็ให้ไป หาคนเดียวก็ไม่ค่อยจะกล้าเนี่ย
<laughs>
กลัวหมู นั่นแค่นั่งคุยกันเนี่ยหมูยังได้กลัวอีก สิบห้าวันนี้สามสิบ วันนี้เก็บได้ห้าสิบห้ากิโล
อ๋อเขาเขาขึ้นให้เลยใช่ไหม
ขึ้นให้
โอ้ไม่ต้องเรียกร้องเลยใช่ไหมโอ้
ไม่ต้องคือเราไปส่งเขาก็ดูตามตลาดหนองบ้วย ว่าราคาเขา
อ๋อ โอ้ที่นี่ดีจัง
เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะให้
มันมีที่ ที่ภาคใต้อะพอพอแม่ค้าขอลงแล้วเขาก็ ลงยาวเลย
อืม
ไม่ว่าจะผักจะแพงหรือจะถูก
แต่ว่าไม่ได้เก็บทีเดียวหมดนะ
อ๋อ
ที่เห็นเยอะๆคนเนี้ยมีอยู่ยี่สิบร่องเนี่ย แล้วตรงนี้อีกหน่อยเดียวอย่างเนี้ยปลูกก่อน
อ๋อ ปลูกก่อน
มันจะโสมหน่อยนะ
อ๋อ
แต่ว่า
อันอันไหนได้เก็บบ้างแล้วเนี่ยอันนู้นได้เก็บยัง
โอ้เก็บทั้งหมดเลย
อ๋อเก็บหมดแล้วแต่แต่
ใช่ แต่เก็บแบ่ง
ไป แบ่งวันนี้
อย่าง อย่างพรุ่งเนี้ยจะต้องเก็บแปลงนี้
ครับ
แล้วลงไปหาข้างล่างสี่แถว
อ๋อ
แล้วหรือนี้ก็เก็บข้างล่างหกแถวแล้วมาต่อด้วยแปลงนี้
อ๋อมาต่อแปลงนี้
ใช่แต่มันมีหลายเก็บทุกวันไง
อ๋อ โอ
ไม่ใช่ว่าเก็บทั้งหมดไม่เก็บไม่ทันสองคน
้ โอ
อันนี้ด้อกมันไม่ค่อยจะมีแล้วแต่ถ้าเห็นจริงๆแล้วมันดกนะ
มันมันถ้าเออมันนี่มัน มันพอตอนเย็นมันก็จะหุบ
จะหุบจะมองไม่เห็นถ้าเช้าเช้านะ
อ่ามัน ครับ
พอเวลาเราส่องแบตนะ โอ้เราจะ
อืม
เห็นประมาณที่ว่า
สวยเลยเนาะโอ้ยทำ
ใช่
ทำค้างแบบนี้
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอผมว่ามันสวยดีนะ
ดีไหม
แต่มันมันจะยากไอ้ตรงนู้นนะเนาะเวลาเก็บอะ
สวย ใช่มันก็มีหลงอะ
มันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
ใช่
เออมันจะมันจะมองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยว อันนี้มาก่อนกำหนด <laughs> ถ้ามาหลังจากที่ว่าดอกมันกำลังออกคนเนี้ยนะเดี๋ยวก็จะเห็น
อ๋อ
นี่ตกใจนึกว่าหมู
อันไหน
ไม่ใช่เชือกปู
อ๋อ โอ้สุดยอดเลย มันเร็วกว่าเดิมไหมเร็วกว่าเดิมไหม
หมาย
สองเดือนกว่าไหมเวลา
เวลาเก็บเนี่ยเนาะ
เอาเวลาตั้งแต่ปลูกมา อันนี้หยอดเม็ดหรือว่าตอกก้า
ใส่หมายความ เพาะกล้าเอา
อ๋อพ่อกล้าเอาอ๋อ
ทีนี้ว่าถามว่ามันไวกว่าเดิมไหมฉันไม่มั่นใจเพราะฉันใส่ถั่วฝักยาวก่อนเห็นเถาถั่วฝักยาวไหมใช่เปล่าไม่รู้
อ๋อ อ๋อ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 
เถาถั่วที่มันเนี่ยแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เถาถั่วฝักยาวใช่ไหม
อ๋อเราปลูกไปก่อนเราเราไม่รื้อเนาะ
ทีนี้ มันเป็นไอ้นั่น ใบเหลืองเออโรคไวรัส ก็
อ๋อ
ถั่วก็ยังเสียดายเป็นไวรัสมั่งไม่เป็นมั่งก็เลยเพาะแล้วก็เลยเอามาหยอดทั้งทั้งที่ยังมีต้นถั่วอยู่
อ๋อ
พอเวลามีต้นถั่วเสร็จ <laughs> มันทำงานยาก
อ๋อใช่
เวลาเราตัดลื้อเนี่ยหญ้ามันก็รกใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งถอนเนี่ยทรมานตอนถอนเนี่ย
อ๋อ เราอันนี้เราถอนเอาใช่ไหม
ใช่
พ่นยาไม่ได้เหรอ
ไม่กล้า
ไม่กล้าเนาะเสียดาย
กลัวมันจะ
ถ้ามันตายขึ้นมา
คิดว่ามันก็คงจะได้นะแต่ว่ากลัวนะกลัวมันจะโน่นนี่นั่น
มันมันกลัวมันจะฟื้นยาก
ใช่ แต่อันนี้มันยังมองไม่เห็นดอกถ้าตอนที่เช้านะโอ้โห
โอ
แต่มันร่วง้น้อยเพราะเขาจะ
ใช่ใช่
ใช้เอผสมเทียมฉีดด้วย
อ๋อมีมียาผสมเทียมด้วย
ใช่เพื่อที่จะแมลงมันไม่พอ ไม่พอที่จะผสม เกสรนะนะอันนี้ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหมแม่ค้าไม่ชอบนะ
มันน้อย อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ที่เก็บเนี่ยฉันเก็บประมาณนี้ เนี่ยแม่ค้าชอบ
เนี่ยเท่าเนี้ย
ใช
โอ้ยมันก็ได้ราคาเลยอย่างเงี้ย
่ ได้ที่ไหนอะฉันก็เอาใยปนไปด้วย
แต่จริงๆอ่ะ มันมันก็มีบ้างต้องใหญ่บ้างเนาะ
โอ้ยเก็บใยผสมไปหมดแล้ว
อ่า คือคือเราไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
ไม่เลี้ยง
โอ้
เออขยุ่มใจเหรอก็ไหนอีกสองแปลงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูแปลงข้างล่างเดี๋ยว
ไออันนี้จะโสมๆนิดๆเพราะว่า
อ๋อโทรมไม่เป็นไรนี่ขนาดโทรมแล้วเนี่ยเนาะ
มันกรนะมันเป็นกรทำไมมันโสมแต่ยังจะถามคุณพิธีกรว่าเวลามันสูงสูงกันเยอะฉันสามารถตัดมันได้ไหม
ตัดอะไร
ตัดยอดมันอ่ะ
ตัดผมตัดนะ
ใช่เหรอ
ผมตัดยอดนะ
อ้าว
นี่ผมมาดูเมื่อกี้ผมยังเด็ดให้อยู่เลย
ไม่ ไม่บอก
<laughs> ผมยังเด็ดให้อยู่เลย
หมายความว่าอย่างเช่น
ว่ามันขึ้นมาสุดแล้วตัดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ให้มันไม่ให้มันลงมาอย่างงี้นะ
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยผมจะเด็ดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ
ผมจะเด็ดยอดเลยเด็ดเด็ดเด็ดออกเลย นะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่เด็ดมันก็จะไปเรื่อย
มันไม่ค่อยมีฟักแล้วทางเนี้ยเพราะว่ามัน
อ๋อ
มันเป็นซุ้มแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยยังไม่มีเวลาตัดเลยแล้วแล้วมาดูแปลงใหม่ที่ฉันเพาะดิแล้วมัน
นะ ปลูกอีกแล้ว
ปลูกสิ
เนี่ยเหรอ
ใช่เพราะว่าปลูกใหม่ฟักจะสวยพอเป็นเก่าๆแล้วฟักเนี่ย
อ๋อ นี่นี่มันมันจะมากับถั่ว เนี่ยมามากับถั่วฝักยาว อันนี้นะครับที่มาเป็นโรคใบเหลืองเนี่ยมากับถั่วฝักยาว
ใช่จะเห็นฟักมันยังสวยก็เลยไม่ถอน
เก็บไว้เลยได้ได้
เนี่ยเห็นไหมว่า
โอ
จะปลูก้ซีกเดียว
อ๋ออันนี้เอาพยางกุมเลย
แต่ยัง เลยพอพยางขุมมันไหมอ่ะ
ใช่ใช่มันจะร้อน มันจะร้อนด้านข้าง
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะต้องใส่น้ำก่อนนะเนี่ยเพื่อมันจะได้ไม่ต้องแต่มันจะ
ผมว่าปลูกต้นใหญ่ไปไหมล่ะ ปลูกต้นใหญ่ไป
ฉันจะไว้ใหญ่คนนี้อีกแล้วเนี่ยว่า
เหรอโอ้ยมันจะออกดอกเลยนะ
ว่ามัน <laughs> ไม่ใช่ที่
<laughs> ไม่ไม่หนวดมันจะพันกัน อันนี้ปลูก
ที่ที่ที่ว่าจะที่ปลูกต้นใหญ่เนี่ยหมายความว่า ใบมันบางๆกลัวมันจะตายอีกอะ
ไม่
แล้วมารอบนี้
ตอนตอนเพาะนะจะต้องเอาไอเอาตากแดดไว้ ถ้าอยู่ในร่มมันจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ครับ เดี๋ยวผมเดินดูนี่ก่อน
ลูกลูกสะใภ้โทรมา
โอ้มาดูนะครับถึงเพื่อนๆนี่ขนาดแปลงเก่านะเขาก็จะจะไม่เอาแล้ว
อะไรนะ เออ
ก็ยังเก็บได้อยู่นะยังสวยอยู่เลย
เอาอะไรอีกไหม หืม
เห็นไหม
ยังวันนี้วันนี้ยังก่อนเอาเว้นเว้นสักเกรงใจผมขับพูด
ดูดินะครับ นี่นะครับ
ได้
ยังดกอยู่เลย
เออจะให้ต่อไปก็ยังไม่ได้ให้มันทำใจกันให้มันเตรียมตัว
เป็นเยอะครับเพื่อนๆ